ครับ สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ช่องบ้านธาโร แหล่งรวมคำพยากรณ์จากศาสตร์ของไพ่ธาโร วันนี้นะครับเรามาพบกันใน Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีมิถุนถึงเป็นเช่นนี้ กับผมอากูพชิรวิทย์เดอะทาโร่นะครับที่เราจะมาเล่าเรื่องราวความรักของชาวราศีเมถุนกันว่าทั้งคนโสดทั้งคนมีคู่ความรักเขาเป็นอย่างไรและอะไรกันบ้างนะครับผมมาพร้อมไพ่ชุด Bossa tarot คือสำรับนี้ที่เราไว้ใช้เล่าเรื่องราวความรักของแต่ละราศีรู้เรื่องความรักอยู่ละประจำบ้านธาโร่เลยแหละใช้ไพ่สำรับเนี้ยถ้าเป็นส่วนใหญ่แต่จริงหลายๆสำรับแต่คือเราแยกให้เห็นว่า เป็นยังไง เขาตอบแน่น่ารักดี แต่ไพ่ที่วางอยู่ตรงนี้มันเป็นทาโร่ for Zodiac ที่เราเล่าเรื่องราวชีวิตของชาวราศีเมถุน ในรอบวันนี้คือวันที่ 15 เมษายนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2562 ไว้เรียบร้อยละ ว่าชีวิตของคนราศีเมถุนเป็นยังไงกันบ้างแต่อันนี้เราจะมาคุยเรื่องความรักแล้วเราใช้วิธีการ pick a card คือหยิบไพ่ครับผมขออนุญาต pick a card ครับ พูดถึงความรักของชาวราศีเมถุนได้เป็น Ace of Root มันมีการเริ่มต้นการมองเห็นการพูดคุยการจัดการอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นในชีวิตของชาวราศีเมถุนในรอบเดือนนี้นะครับการอะไรก็ตามการวางแผนการใช้ชีวิตการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องราวความสัมพันธ์นะครับการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องราวของการที่จะดำเนินการต่อไปว่าความรักของชาวราศีเมถุนจะไปในรูปแบบไหนถามความรักอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไหมคุณพยายามทำความเข้าใจกับมัน คุณพยายามจะเรียนรู้กับมันคุณจะพยายามรู้ว่าจุดอ่อนและจุดแข็งความรักหรือความสัมพันธ์ของคุณชาวราศีมิถุนเนี่ยอยู่ในจุดตรงไหนในเดือนนี้คุณอาจจะสติ๊กคุณอาจจะวางแบบคุณอาจจะวางรูปการทุกอย่างไว้ซะทั้งหมดแต่ผมบอกงี้ว่า เหตุ ปัจจัยมันเป็นแค่มูลเป็นแค่ข้อมูลแค่ส่วนเดียวกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเรื่องราวต่างหากเวลาต่างหากสิ่งที่ไปเจอต่างหากเพราะงั้นการคุณไปทำความเข้าใจกับมันในทุกๆเรื่องราวบางทีบางครั้งคุณก็สติ๊กจนเกินไปบางทีบางครั้งคุณก็ดูซีเรียสหรือตึงเครียดจนเกินไปนั้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรักมันเกิดการสั่นคลอนหรือมีปัญหาเกิดขึ้นกันได้ งั้นถ้าถามผมมองเห็นในจุดตรงนี้ว่าสถานการณ์ความรักของคนราศีเมถุนถ้าบอกว่าอยากจะให้หลายๆอย่างไปในทางที่ดีก็ต้องบอกว่าก็ต้องเข้าใจและวางใจในจุดที่มี ให้ได้ ก็ต้องเข้าใจและวางใจตามเรื่องราวที่มีให้ได้ ต้องบอกอย่างนี้นะมันจะช่วยให้สถานการณ์ความรักคุณประสบจุด ที่เหมาะสมและมีความสุข คราวนี้ เรามาดูกันสิครับว่าความรัก ของคน มีคู่และคนโสดที่เป็นราศีเมถุนเนี่ยความรักเขาเป็นยังไงกันบ้าง เราดูคนมีคู่ก่อนครับคนมีคู่สถานการณ์ความรักตกเป็น สาวสมัยใหม่ working woman แต่กลับหัว จริงๆคุณอยากให้หลายๆอย่างมันดีขึ้นนะคุณพยายามจะนำเสนอคุณพยายามจะจัดการคุณพยายามจะบอกกล่าวให้ คนที่เป็นคนรักหรือความรักที่คุณมีอยู่หรือคนที่เป็นคู่กับคุณให้รับรู้ว่าเฮ้ยจะทำแบบไหนมันถึงจะดีคุณพยายามแต่ข้อเสียคือการจุกจิกจู้จี้ คุณมองว่ามันดี มันเป็นยังไงการรับมือรู้ว่ามันเป็นปัญหามันไม่ดีจะรับมือยังไงจะจัดการแบบไหนจะต้องนู่นนี่นั่นแต่บางครั้งบางทีบอกว่าทุกอย่างมันเป็นแค่แปลน เป็นความน่าจะเป็นความน่าจะเป็นไปได้ มันเป็นแค่การคาดคะเนกับข้อมูลที่มีกับเรื่องราวที่คุณเคยเห็นหรือเรื่องราวที่คุณเคยผ่านมาแต่ครั้นี้คุณอยากให้มันดีดีแบบไหนความรักมันคือคนสองคน ความรักที่ดี ทุกคนอยากมีความรักที่ดี แต่ทุกคนลืมไปว่าความรักที่ดีของแต่ละคนนั้นการออกแบบมาไม่เหมือนกัน ตัวคุณเองตัวคนรักของคุณเองออกแบบเรื่องราวความรักที่ดีมาไม่เหมือนกันมันทำให้ความรักที่คุณอยากให้มันดีมันเลยดูตะขิดตะขวงขัดขัดขวางขวางกันอยู่พอสมควรณช่วงเวลานี้ยิ่งคุณพยายามเท่าไหร่ผมมองว่ายิ่งจะทำให้เกิดความตึงเครียดในเรื่องความสัมพันธ์เท่านั้น ยิ่งคุณจะแก้ไขปัญหาเท่าไหร่คุณกลับจะทำให้ปัญหาความรักของคุณดูหนัก มากขึ้นเท่านั้น คิดดีๆก่อนนะ เพราะการแก้ไขอะไรของคุณคำนี้การแก้ไขมันเป็นความต้องการโดยพื้นฐานของคุณ บางครั้งบางทีคุณอยากให้มันดีแต่มันไม่ได้เป็นปัญหา คุณอยากให้มันดีกว่านี้แต่คุณก็ต้องคุยกับเขาเข้าใจว่าอ๋อชีวิตคนเราเนี่ยมันต้องเดินต่อไปไม่มีใครสามารถเดินย้อนหลังได้ ไม่ใช่ทอมบัตตันในหนังที่บอกว่าเกิดมาแก่และอ่อนไปเป็นเด็กตอนตาย คนเราเกิดตั้งแต่อ่อนนะครับไล่ไปยันแก่ อ่อนเติบโตวัยรุ่น แก่ โรยลาแล้วก็ตาย งั้นบอกว่ามันไม่สามารถย้อนหลังไปได้งั้นคุณอยากให้ความรักมันเติบโตมากขึ้นจะเติบโตในรูปแบบไหนกันได้มั่งอันนี้มันต้องให้ความใส่ใจความสนใจการเรียนรู้เขาว่าเขาเป็นยังไงเขาลักษณะแบบไหนแล้วจะปรับอย่างไรเพราะให้คุณปรับคุณก็ปรับซะเยอะเลยอะ ผมบอกไม่ใช่มันการปรับมันไม่ดีการปรับมันดีแต่มันปรับซะเยอะเลยอะ ลืมไปว่าเฮ้ยโอ้โดสนี้ที่เขาใช้มาเรื่องราวที่เขาเป็นมานานอะหลายสิบปีอะ คุณไม่จะเปลี่ยนมันทันทีทันใดแล้วปรับหนักๆปรับแบบโต้งๆปรับแบบตูมๆทีเดียวเลยเนี่ย ระวังนะจะเป็นปัญหา บอกรอมานานแล้วให้มันปรับสักทีไม่ยอมปรับนู่นจะปรับให้แล้วกันระวังนะจะเป็นปัญหา การอะไรก็ตามถามว่าที่คุณทำมาผมเข้าใจว่าเป็นเรื่องที่ดีคุณอยากให้ความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีความสัมพันธ์เป็นนะแต่คุณต้องมีวาทศิลป์ในการนำเสนอในการพูดคุย จะทำไงมันเข้าทางอย่าเป็นความกดดันทำโดยการสบายใจในการรับผิดชอบการอยู่ด้วยกันความรักมันคือความการให้โอกาสการให้ใจการดูแลและอยู่กันโดยความสบายใจ เพราะยิ่งตึงเครียดจะกลายเป็นทะเลาะเบาะแว้งคุณจะยิ่งเก็บทุกอย่างมาคิดแล้วคุณเก็บทุกอย่างมันหนักแล้วคุณจะบอกทุกอย่างมันไม่ได้ดีขึ้นเลยมันมีแต่เรื่องแย่ๆมีแต่เรื่อง เลวร้าย คุณวางทุกอย่างเข้าเป็นเรื่องเลวร้ายของตัวคุณเองทั้งหมดเลยผมบอกว่า มันจะเป็นปัญหาเอานา คิดดีๆก่อนนา ไม่อยากให้เกิดปัญหาเหล่านั้นไม่อยากให้เป็นลักษณะแบบนั้นคุณก็ลองไปคิดและไตร่ตรองดู นะครับคราวนี้เรามาดูกับเรื่องต่อไป ก็คือเรื่องแย่ๆของคนมีคู่นะครับ การยึดมั่นถือมั่นของตัวเองการบอกตัวเองรู้แล้วการบอกตัวเองต้องแก้ไขมันเป็นเรื่องความจำเป็นนู่นนี่นะ เดี๋ยวก่อน การปรับมันมีรอบวงจรมันถ้าคุณเกิดความเข้าใจแล้วเขาเต็มใจแล้วเขายอมรับให้เขาเห็นภาพ แล้วมันจะแก้ลักษณะแบบไหนตามศักยภาพของเขาที่มีถ้าไม่มีคุณค่อยเสริมไม่ใช่ไม่มีคุณก็จะทำดันทุรังการจะนู่นนะ ไม่ได้ถ้าไม่ทำฉันไม่ยอมถ้าไม่ได้ทำฉันจะเลิกกันจริงๆนะ มันเป็นหนทางเดินมาถึงการเลิกกันเลยนะ งั้นเรามัดระวังดีๆ นะครับคราวนี้เรามาดูเรื่องต่อไปของคนโสดครับความรักของคนโสดนั่นไงตกมาเป็นราชินีราชินีขึ้นมาทั้งคู่เลยเว้ยราชินีดาบกับหัวแล้วก็เขียนกับว่ากว่าจะได้มา เจ็บปวดปวดร้าวกว่าจะผ่านเรื่องราวแย่ๆมาได้ชีวิตฉันจะต้องเดินไปข้างหน้าละชีวิตฉันจะต้องเดินต่อไปฉันต้องสวยฉันต้องรวยฉันต้องเท่ฉันต้องมีคนดีๆฉันต้องมีคนรักฉันต้องมีคนดูแลฉันนี่คือความคิดของคนราศี มิถุนคิดอยู่ที่เป็นคนโสดคิดอยู่ ปวดหัวเปล่า คำถามอย่างเงี้ยปวดหัวหรือเปล่า มงกุฎที่ได้มามันมาพร้อมเลือด ก็ต้องบอกว่าจริงๆเลยเอาเท่าที่มีดีกว่าไหมมีความสุขกับสภาวะการที่มีไม่ต้องมานั่งกดดันว่าเธอต้องมาเสียใจที่เธอไม่ได้ฉันเธอต้องมาเสียใจที่เธอพลาดฉันไปเธอไม่เลือกฉันเธอผิดแล้ว แล้วฉันไม่ได้มันมีสองด้านนะอีกด้านหนึ่งคือบอกว่า อยากจะได้คนอย่างเงี้ยแล้วคุณแม่งมุ่งมั่น วางแผนจัดการเพื่อจะเข้าไปได้ แล้วไอ้คนที่คุณอยากได้ มันอาจจะดู perfect นะ มันอาจจะดูดีนะแต่มันอาจจะเป็นแฟนที่ดี หรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะเป็นความรักที่ดีหรือเปล่าไม่รู้นะอาจจะเป็นแค่เนื้อหอมข้างนอกเพราะมันเหม็นนะ ข้างในมันเน่าก็ได้นะ รู้จริงมันคุ้มค่าการที่จะไปทุ่มเทขนาดนั้นหรือเปล่าด้วยผมมองเห็นอีกด้านหนึ่งก็ต้องเล่าอย่างนี้ นะครับไม่ได้คุยเยอะไม่ได้คุยมากแต่แค่เล่าให้ฟัง ว่ามันมีสองด้านที่ผมเห็นมองเห็นสองด้านตัวเองและอีกด้านคือตัวเองก็อยากได้เหมือนกันแต่อยากได้คนคนนี้สำหรับแบบแต่ว่าผมมองมันไม่คุ้มค่าการที่ลงมานั่งทุ่มเทหรือไปเสี่ยง ความเสียหายสำหรับคุณแม่งมีเยอะ ทั้งสองด้านเสียหายสำหรับตัวคุณเองแม่งมีเยอะ อยากให้ทุกคนดูคุณดี ไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ดูแลตัวเองให้ดีทุกคนเขามองว่าคุณดีแล้วอยากให้ทุกคนเห็นใจไม่ต้องเรียกร้องมากก็ได้เพราะทุกคนเขาก็เห็นใจคุณอยู่แล้ว เขาดีใจด้วยซ้ำว่าที่คุณลุกขึ้นมายืนคุณลุกขึ้นมาเดินคุณลุกขึ้นมาได้ใหม่เขาดีใจกับคุณด้วยซ้ำคราวนี้มาดูครับ เรื่องที่ดีกับเรื่องที่แย่ของคนราศีมิถุนที่เป็นคนโสดมีอะไรมั่ง ดีเลยหมายเลข18ความกังวลไว้มั่งก็ได้ ต้องคิดดูว่าสิ่งที่มันมีเนี่ย มันอาจจะไม่เป็นจริงก็ได้ ลองคิดว่าสิ่งที่มันอยากได้อะมันอยากได้จริงหรือเปล่าบางทีบางครั้งคุณลองเดินออกไปดูซิว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน เพราะคุณมัวแต่คิดคุณมัวแต่อะไรคุณ ไปยึดติดกับมันบางทีผมบอกว่า ทุกก้าวที่คุณเดินไปมันเป็นกรงขังตัวคุณเองโดยสม่ำเสมอมันก็เป็นเรื่องดีมันก็เป็นเรื่องดีที่คุณบอกแต่บอกต้องเปลี่ยนมุมมองความคิดอย่างว่า ความอยากได้ของตัวเองอยากได้ความรักที่ดีๆแบบไหน ดีอย่างไรสรรสร้างที่ตัวเองก่อนสรรสร้างตัวเองให้ดีสร้างเกาะให้ตัวเองก่อนแต่งตัวให้ตัวเองก่อนทำให้ตัวเองครบก็ตามเกาะเพื่อรองรับตรงนั้นให้ได้ก่อนแล้วมันจะไปในทิศทางที่ดี บอกคำนี้คุณคิดมันดี คิดมันดีเลยแหละในสิ่งที่คิดแต่อย่าวิตกจนมากเกินไปมันจะกลายเป็นมโนจริตมันกลายเป็นการคิดมากการวิตกจริตการพารานอยการอะไร จะบอกตัวเองไม่ได้อย่างใจ และช่วงเวลานี้บอกว่าตัวคุณเองกำลังเริ่มดูดี ไปอีกนิดนะ มันจะดูดีมากกว่านี้ แต่ไม่ต้องกระโตกกระตากไม่ต้องกระโตกกระตากอะไรไปก็เงียบๆไป ทำแบบเงียบๆไป แล้วมันจะดูดีสวยจากภายในดีจากภายในออกมามันจะโชว์ออกมาเองว่าชีวิตคุณมันดีแค่ไหน ใครเสียดายเรื่องของมันไม่ต้องประกาศว่าเธอต้องเสียไม่ต้องเสียใจข้ามมันไปเดินข้ามไปเลย เขาจะเสียดายเรื่องของรู้เปล่าไม่รู้ไม่สนใจแต่ฉันไม่ใส่ใจเธอรู้แน่ๆคือเธอตามฉันไม่ทันแน่นอน อย่ากังวลใจในการที่จะเดินออกไป ไม่ต้องมาอยากได้สิ่งที่มันไม่ได้แล้วเดินออกไปเลย แล้วมันจะได้ผลที่ดี ต้องบอกอย่างนี้คราวนี้เรามาดูเรื่องที่ไม่ดีเห็นปะบอกแล้วอยากได้อยากมีอยากให้เป็นอย่างนั้นนี่คือความฝันที่ฉันมีนี่คือความอยากนี่คือความต้องการเลยฉันต้องการให้เธอรู้ว่ามันเจ็บปวดเป็นยังไง นะปวดหัวปะล่ะแค่คิดก็ปวดหัวแล้วดำเนินการชีวิตไปมันก็เจ็บปวดตัวเองเหมือนใส่มงกุฎหนามแล้วบีบหูอยู่ตลอดเวลาเลือดไหล มึนหัว เหมือนคนมีคนมาบีบขมับคุณอยู่ตลอดเวลาคุณคิดเยอะคิดมากคุณอยากได้มีความสุขมันสุขแท้จริงหรือเปล่า มันใช่จริงหรือเปล่า มันอาจจะไม่ใช่ตัวคำว่าสุขแท้ที่คุณต้องการจริงๆก็ได้ งั้นแนะนำคนราศี มิถุนที่เป็นคนโสดว่า บางทีบางครั้งครับ ไม่ต้องมาอิจฉาไม่ต้องมาอยากได้เหมือนใครเขาไม่ต้องอยากได้แบบเพื่อนเขาข้ามๆไปเลยเดินชีวิตตัวเองไปเลยแล้วมันก็น่าจะมีจุดที่ดีจุดที่เหมาะสมจุดที่มีความสุขจุดที่คุณอยากได้และคุณได้อย่างที่คุณต้องการ ก็ลองไปปรับลองไปใช้กันดู ก็ครบแล้วนะครับสำหรับทา Pick a Card Why is Love เหตุใดรักของชาวราศีมิถุนถึงเป็นเช่นนี้ในรอบเดือนนี้คือวันที่ 15 เมษายนจนถึงวันที่ 14 พฤษภาคม 2562 ก็ถ้าใครเข้ามาชมช่องบ้านธาโรต์ว่าจะคลิปไหนก็ตามนะครับกดไลค์เป็นกำลังใจให้ช่องบ้านธาโรต์ในคลิปที่คุณเข้ามาชมนะครับ จะเป็นกำลังใจหรือเป็นการขอบคุณเป็นน้ำใจอย่างมากที่ผมซึ้งใจ แล้วถ้าคุณกดไลค์แล้วคุณอยากให้คนรอบข้างได้รู้ชีวิตคุณเป็นยังไงหรือคุณอยากจะเก็บคลิปนี้ไว้เพื่อ follow up ว่า มันจะเป็นลักษณะแบบไหนหรือคุณอยากให้คนรอบข้างรับรู้ชีวิตเขาเป็นลักษณะแบบไหนคุณสามารถแชร์ทุกคลิปที่เกี่ยวข้องไปได้หมดเลยนะครับแล้วมาบอกเราด้วยเราได้ตามไปกดไลค์กดขอบคุณกดหัวใจให้ แต่คุณชื่นชมชื่นชอบช่องบ้านธาโรต์ครับคุณสามารถกดติดตามกด Subscribe ช่องบ้านธาโรต์ได้เลยเมื่อกดติดตามกด Subscribe ช่องบ้านธาโรต์แล้วเนี่ยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเมื่อบ้านธาโรต์อัพคลิปต่างๆคุณจะได้คุยกับเขาได้รู้เรื่อง นะครับ ส่วนใครหลายๆท่านครับมีปัญหาอยากขอคำปรึกษาอยากดูดวงอยากอ่านไพ่อยากให้ช่วยเปิดไพ่ให้หน่อย เรามาดูดวงเรามาอ่านไพ่กันทางออนไลน์กันผ่านทางการพูดโทรคุยกันพิมพ์แชทผ่านแอปพลิเคชัน Line แอปพลิเคชัน Messenger หรือวิดีโอคอลได้หมดที่เป็นออนไลน์ เรามาพูดคุยกันกับผมมากูวชิรวิทย์ที่มีประสบการณ์ในการอ่านไพ่อย่างน้อย 20 ปีเนี่ย ก็โทรมานัดหมายโทรมาสอบถามเวลาได้ที่เบอร์ 0956246953 นะครับเมมเบอร์นี้ได้เลยมันจะขึ้นเป็นไลน์แล้วทักไลน์มาคุยกันว่ามีเวลาว่างเวลาไหนจะเลือกเวลาไหนได้มั่งทุกคนมีเรื่องความจำเป็นทุกคนมีความสำคัญกันหมดครับ ผมพยายามเฉลี่ยความสำคัญให้ตามความสำคัญที่มี first in first out นะครับใครมาก่อนได้จองก่อนดำเนินการตามขั้นตอน ครบคุณก็ได้ก่อน บางคนจองลมได้ลมครับ ทำงานตามกฎเกณฑ์ทำงานตามระเบียบแล้วทุกอย่างอยู่ในระเบียบนี่คำหนึ่งที่ผู้ใหญ่พูดให้ผมฟัง งั้นขอตามระเบียบแล้วกันเนาะ จองลมได้ลมดำเนินการตามขั้นตอนให้เรียบร้อยก่อนครับคุณจะได้รับการจองและคุณได้การอ่านไพ่และคำปรึกษาที่เต็มที่จากผมแน่นอน ส่วนใครหลายๆท่านอยากไปที่บ้านธาโรต์เชิญได้เลยครับบ้านธาโรต์เปิดบริการตั้งแต่ 4 โมงเย็นปิด 3 ทุ่มครึ่งของทุกวัน นะครับ โทรสอบถามเส้นทางที่เบอร์ 0958914632 เราอยู่ที่โรบินสันบางรักเราอยู่หลังโรบินสันบางรักอยู่ในโซนบางรักพลาซ่า นะครับ ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ